สวัสดีครับ บอยพันธุ์ปลาครับ วันนี้ผมจะ พามาชมพันธุ์ปลานะครับ และก็ จะพามาดูข้อแตกต่าง แล้วก็ จะพามารู้จักนะครับ กับพันธุ์ปลา และพันธุ์ปลาตัวไหน เป็น ปลากินเนื้อ ตัวไหนเป็นปลากินพืชนะครับ จะพามาดูแบบ ใกล้ๆชัดๆเลยนะครับ วันนี้ มาที่อันแรกเลยครับ อันแรกครับนี่ครับจะเป็นปลาหมอครับ ตัวปลาหมอตัวนี้จะเป็นปลาหมอพันธุ์ ใบโพแปลงเพศนะครับ ปลาหมอตัวนี้ จะเป็นปลากินเนื้อนะครับ ตัวนี้เราจะเป็นปลาแปลงเพศครับ ให้กินฮอร์โมนตั้งแต่ฟักนะครับ จนอายุครบ สามสิบ วันนะครับ เราถึงจะ ขึ้นขายนะครับ ตัวนี้ ปลาทรงสวยครับ ฮอร์โมนครบฮอร์โมนเต็มครับ จะเป็นตัวเมียครับซะส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ นี่ครับดูท้องครับ จะเป็นตัวเมียครับ ตัวเมียจะท้องป่องนี่ครับ สวยๆฮะ ปลาหมอครับ จุมพรแปลงเพศ อ้วนท้องป่องทุกตัวฮะ นี่ฮะ ปลาหมอครับ ตัวนี้เลี้ยงไปที่ ห้าถึงหก เดือนจะมีไข่ทุกตัวนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เป็นปลาแปลงเพศครับ ตัวนี้จะเป็นปลากินเนื้อครับ เลี้ยงง่ายครับ สามารถเลี้ยงในบ่อพลาสติก บ่อปูนนะครับ กระชังบกได้ครับผม กระชังน้ำได้ครับ ต่อไปครับ ตัวนี้ จะเป็นปลาดุกบิ๊กวีนะครับ ปลาดุกบิ๊กวีตัวนี้จะเป็นปลากินเนื้อครับ อ๋อ กระโดดไปแล้วครับ ตัวนี้ เป็นปลากินเนื้อครับ เลี้ยงง่ายโตไวครับ สามารถเลี้ยงในบ่อปูน กระชังบก กระชังน้ำ บ่อพลาสติกได้ครับ ปลาพวกนี้จะเปลี่ยนสีตามน้ำนะครับ ปลาทุกชนิดจะเปลี่ยนสีตามน้ำครับ ตัวนี้ระยะเวลาเลี้ยงก็จะอยู่ที่ไม่เกินสามเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ จะมีลายข้างตัวครับ ตัวนี้พอดีมันอยู่กับน้ำสีใสสีขาวครับ เป็นถ้วยสีขาวเลยจะมองไม่ค่อยเห็นจุดนะครับ เดี๋ยวจะให้มองดูที่จุดนะครับ จับยากนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้จะมองไม่ค่อยเห็นจุดนะครับ พอดีว่ามันสีมันเหมือน ถ้วยเป็นสีขาวครับเลยมองยากครับ ไปปลาต่อไปเลยเลยครับนี่ตัวนี้ครับเป็นปลาจาระเม็ดครับ จาระเม็ดนี่จะเป็นปลากินเนื้อครับผม นะครับ หน้าตาของปลาจาระเม็ดเป็นอย่างนี้ครับ จาระเม็ดเป็นปลากินเนื้อ จับให้ดูนะครับ ปลานี้ นี่ครับจาระเม็ด เป็นปลากินเนื้อครับ สวยครับ แข็งแรงครับเลี้ยงง่ายครับปลาจาระเม็ด ต่อไปเป็นปลากดเหลืองครับ นี่ฮะกดเหลือง กดเหลืองเป็นปลากินเนื้อครับผม ต่อไปเป็นปลาในครับนี่ครับปลาในสีทองครับ ปลาในเป็นปลากินพืชนะครับผม ปลาใน ปลาในนี่จะแตกต่างจากปลาตะเพียนที่ว่าลำตัวมันจะใหญ่ จะอ้วนป้อมกว่านะครับปลาตะเพียนจะตัวแบนๆ แต่ปลาในนี่จะอ้วนป้อมครับ ตัวนี้ครับเป็นปลากระพงครับผม กระพงน้ำจืดครับบ้านเราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลากินเนื้อนะครับปลากระพง นี่ครับปลากระพงครับกระพงขาวฮะ กระพงขาว เป็นปลากินเนื้อครับเลี้ยงในน้ำจืดบ้านเราได้ครับ ชอบกินลูกปลาครับไส้เดือน แมลงครับ อาหารก็กินนะครับ ต่อไปครับเป็นปลาทับทิมครับผม ทับทิม ทับทิมตัวนี้เป็นปลากินพืชครับ ตัวนี้สามารถออกลูก ขยายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาตินะครับปลาทับทิม นี่จะเป็นปลานิลแปลงเพศครับ ปลานิลแปลงเพศครับ ปลานิลแปลงเพศนี้เป็นปลากินพืชนะครับผม ปลากินพืช ตัวนี้ก็เลี้ยงไปที่ เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับถึงจะได้จับ บางท่านก็เลี้ยงที่ห้าเดือนครับ สามารถเลี้ยงใน บ่อดิน กระชังน้ำนะครับ ตัวนี้ เป็นปลาแปลงเพศกินฮอร์โมนตั้งแต่ฟักเลยนะครับ จนอายุครบ สามสิบ วันแล้วก็ไปอนุบาลต่อนะครับ ในบ่อดินถึงได้จับมา ขายนะครับผม ปลานิลแปลงเพศครับ นี่จะเป็นปลาตะเพียนขาวครับ ปลาตะเพียนขาวเป็นปลากินพืชนะครับผม ตะเพียนขาว นะครับ ปลาตะเพียนฮะ ตะเพียนขาว เป็นปลากินพืชครับ สามารถปล่อยในนาข้าวได้นะครับ ปลาที่ปล่อยในนาข้าวได้จะมีตะเพียนนิล ปลาดุกปลาหมอปลาในก็ปล่อยได้นะครับ แต่ปลาดุกปลาหมอต้องระวังมันขึ้นครับ ฝนตกหนักๆมันขึ้นมันปีนขึ้นครับ วันนี้พามาชมปลาตอนมืดครับผม มาดีช่วงกลางวันก็ จะยุ่งๆครับ ยุ่งๆกับขายปลานะครับผม จะเป็นกระชังอนุบาลครับ เอาจะมาพักไว้ ตัวนี้จะเป็นที่เหลือจากเราขายวันนี้นะครับ จะเหลือประมาณนี้ฮะ ตอนเช้าเราก็จะทยอยขึ้นครับ นี่ครับ เป็นปลาในครับ เช้าเราก็จะทยอยขึ้นมาพักไว้ขายนะครับ ตอนตอนแต่เช้าครับ เย็นก็จะเหลือไม่เยอะ ตัวนี้จะเอามาแค่บางส่วนนะครับ บอยพันปลา อันนี้จะเป็นปลาทับทิมครับ ท่านใดติดใจสงสัยเรื่องการเลี้ยงก็สอบถามได้นะครับผม ยินดีให้คำแนะนำเรื่องการเลี้ยงครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเตรียมเป็นถังว่างครับ เตรียมขึ้นปลาพรุ่งนี้ครับ เตรียมมาปลามาลงครับพรุ่งนี้ วันนี้ขายหมดแล้วครับ ปลาดุกบิ๊กอุยครับ เป็นถังใส่ปลาดุกบิ๊กอุยครับ ปลาดุกบิ๊กอุยเป็นพระเอกครับ ปลาปลาหมอครับ ขายดีฮะ นี่ก็จะเป็นแค่บางส่วนครับ ที่เราเอามา นี่ฮะ ปลาหมอ ปลากินฮอร์โมนครบฮอร์โมนได้ครบเต็มนะครับ นี่ครับ จะอ้วนครับ ท้องจะตกครับ ทรงสวยครับ จะเป็นตัวเมีย ส่วนมากครับผม ปลาดุกบิ๊กอุยครับ นะฮะ ปลาดุกบิ๊กอุยครับ มืดแล้วก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ดุกบิ๊กอุย บอยพันธุ์ปลาก็ ตั้งอยู่นะครับที่บ้าน ละเอนะครับ ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ พันธุ์กุ้งแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วครับ จะเป็นแคตัส โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ซื้ออ่าพันธุ์ปลาครับ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับฟรีนะครับ ไม้ป่าครับ จะเป็นไม้ประดู่ครับ พยุงยางนานะครับผม แคนาครับ มะฮอกกานีนะครับผม ปลาก็แถมเหมือนเดิมนะครับ แถมตามจำนวนซื้อนะครับ ซื้อเยอะแถมเยอะครับผม นี่เป็นจะเป็นปลากดเหลืองครับ ตัวใหญ่ๆแข็งแรงครับ นี่ฮะ ปลากดเหลืองครับผม ปลากดเหลือง กดคังก็มีนะครับ กดคัง ปลาแรด ปลานิลครับ ปลานิล มันก็จะเป็นปลานิลเหมือนกันครับ สนใจพันธุ์ปลาอะไรก็สอบถามได้นะครับ บอยพันธุ์ปลายินดีให้คำแนะนำนะครับ ให้คำยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปลานะครับผม ปลามีปัญหาเลี้ยงไม่โตก็สอบถามได้ครับ อันนี้แค่บางส่วนครับ อันนี้จะเป็นอ่า นี่ครับ แข็งแรงครับ ปลากระพงขาวครับ นี่ครับ กระพงขาว เลี้ยงน้ำจืดได้ครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาให้ความรู้นะครับ เรื่องอาหารปลานะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ